สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมา พูดถึงวิธีการทำให้ damage ของ Spark ใน Build Archmage Spark เราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีหลายปัจจัยมากๆ แล้วก็รวมถึงคำถามที่ว่าทำไมผมถึงไม่ใส่เป็นโล่ Mahu นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้นะครับ หลักๆแล้วการเพิ่ม damage ให้กับ Spark ใน Build Archmage Spark นะครับ มันจะมีอยู่ ห้า ปัจจัย หนึ่ง คือ Level Gem สอง คือเปอร์เซ็นต์ damage สาม คือ Cast Speed ครับ สี่ คือ อ่า mana แล้วก็ ห้า คือเพิ่มการเพิ่มผลช็อคนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอธิบายกันทีละหัวข้อ เริ่มจากหัวข้อแรกนะครับ การเพิ่ม level gem ทำไมคุณถึงควรเพิ่มเลเวลให้กับมันนะครับ แล้วเพิ่มเลเวลเนี่ยไอ้เพิ่มบวกห้าเนี่ยบวกหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกห้าเนี่ย มันสามารถเพิ่มได้มากขนาดไหนนะครับ ก็อธิบายกันก่อนทำไมถึงเป็น level gem level gem มีผลอะไรกับ Spark level gem นะครับ มันจะทำให้ damage ที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ย เยอะขึ้น แล้วทำไม damage ที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่ มันถึงสำคัญขนาดนั้น มันก็แค่ ยี่สิบเจ็ดถึงห้าร้อยเก้า damage มันไม่ได้แรงเลยคำตอบนะครับคือ คุณมีฐาน damage แค่จากตรงนี้เท่านั้น ที่คุณกำลังเห็นเมาส์ผมชี้อยู่ ตรงนี้นะครับคือ damage ฐานหรือ damage ต้นที่มันเอาไปผ่านการคูณ การนู่นการนี่การนั่นอีกทีนึง จนออกมาเป็น damage โคตรโหดขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้น คุณ stack mana เยอะ คุณมีตัวคูณเยอะ คุณมีเปอร์เซ็นต์ damage คุณมีไล่ไว ส่วนสิ่งที่มันน้อยอ่ะ คือ damage ฐาน เพราะงั้นการเพิ่ม damage ฐานนะครับ เพิ่มนิดเดียวแต่ตัวเลขขยับเยอะมาก ผมลองถอด ตอนนี้ ดี พี เอส ผมอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าสมมติว่าผมถอดโล่ผมที่มันบวกสองเลเวล มันจะเหลือเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นสามพัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือในโล่มันมีเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage กับ cast speed ด้วยนะครับ แต่ก็ให้คิดไว้ว่ามันหายไปเยอะมาก มันหายไปเยอะมากจริงๆ อ่า เดี๋ยวผมขอหาในคลังก่อนแล้วกัน เผื่อมันมีโล่เก่าๆของผมอยู่บ้าง ผมขอหาแป๊บหนึ่ง อืม จะเป็นโล่ ประมาณนี้ก็ได้ โอเค อ๋อนี่แบบนี้ดีกว่า นะครับ ก็จะ มีเปอร์เซ็นต์ damage มันไม่เท่ากันแหละ เปอร์เซ็นต์ damage cast speed นะครับ แต่ก็ มันน่าจะพอเทียบกันได้เนาะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนะครับ จะเหลือ เก้าหมื่นสามพัน damage หายไปเยอะมาก คุณสังเกตนะครับ ตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่ มันคือ damage เฉลี่ยต่อฮิตนะครับ เพราะงั้น คือโดยเฉลี่ยแล้วเราจะทำ damage Spark อยู่ที่ราวๆ หนึ่งหมื่นสองพันนะครับ พอใส่บวกสอง level gem เข้าไปมันจะกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ซึ่งมันเยอะนะคุณ มันเยอะมากครับ พอมาพอมันมาคำนวณกับ cast time หรือว่า cast per second ของคุณแล้วเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้มันเขียนว่า เจ็ดจุดแปดหนึ่ง นะครับ มันคือการไล่ต่อวิ ในหนึ่งวิคุณไล่กี่ครั้ง ของในหนึ่งวิของผมมันคือ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง ครั้งครับ เพราะงั้น level gem สำคัญมากเพิ่ม damage ให้เยอะมากครับ ส่วนอันดับต่อมาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage คุณสามารถหาได้ใน passive ซึ่งมันหาง่ายอยู่แล้ว นะครับ ส่วนที่มันจะหายากๆมันจะมีในอาวุธที่คุณจะต้องมีหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน ในอาวุธอะนะ คือมันจะมีเป็นบวก level skill บวก cast speed แล้วก็บวกเปอร์เซ็นต์ damage แล้วยิ่งหาเปอร์เซ็นต์ damage สองแถวแบบเนี้ยหายากมากคุณ เพราะอะไร เพราะว่า source เพิ่ม spell อ่ะ source เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ ของเรามันมีไม่ได้เยอะมากเช่นกัน คือมันยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะผมรู้สึกว่าผมเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไป เพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ เพราะงั้นผมจึงคิดว่า อ่า ไอเปอร์เซ็นต์ damage ที่ผมกำลังมีอยู่ในตอนนี้มันน้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผม มันเป็นเพียงการตัดสินใจและด่วนสรุปของผมเท่านั้นนะครับ เพราะว่าโปรแกรมคำนวณ damage ยังไม่มา รายละเอียดเชิงลึกหรือว่าตัวเลขที่ยังมองไม่เห็นเนี่ย มันยังไม่ได้มีให้ผมเห็นนะครับ เพราะงั้น ผมจึงขอ บอกคุณเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันว่า เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage เป็นปัจจัยสำคัญรองลงมาจากเพิ่ม level gem นะครับ ส่วนปัจจัยถัดมาก็คือ cast speed cast speed ครับ พอคุณถอดอ่ะสมมติว่าผมถอดแหวน ผมถอดแหวนที่เป็น cast speed แล้วกัน จากไล่ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง เหลือไล่ สี่จุดสองเก้า คือมันน้อยมาก ให้ผมจะเทียบกันแล้วกัน เอาเป็นประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมานั่งเทียบกัน ตรงเนี้ย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปดจุดห้า ใช่ไหม หนึ่งห้าเก้าแปด หนึ่งห้าเก้าห้าแปดจุดห้า นะครับ คูณ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง คุณจะเห็นว่าตัวเลขมันใกล้เคียงกับตรงนี้เลย มันคือตัวเลขเดียวกันถูกไหม เพราะว่า ดี พี เอส จากตรงนี้นะครับ มันจะมาจากการเอา damage เฉลี่ยมาคูณกับไล่ต่อวิ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ ที่เหลือ สี่จุดสองเก้า นะครับ ผมจะเอา สี่จุดสองเก้า มาคูณกับ damage เฉลี่ยต่อฮิตในปัจจุบันของผม เดี๋ยวคุณดูกันว่ามันจะออกมาเป็นเท่าไหร่ หนึ่งห้าเก้าห้าแปดจุดห้า นะครับ คูณ สี่จุดสองเก้า คุณดูความต่างของ damage ความต่างของ damage เยอะไหม เยอะมาก เพราะว่า cast speed นะครับ เปรียบเสมือนตัวเร่ง damage ของคุณ มันคือคุณไล่แล้วมันต่อยหนักแหละ Spark คุณมันต่อยหนัก แต่ว่ามันต่อยไม่ถี่ คุณลองจินตนาการ พอมันต่อยไม่ถี่ปุ๊บ damage มันก็หายอะดิ damage มันก็หาย damage ต่อวิที่สร้างได้มันก็จะน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือความรู้สึกเวลาคุณต่อยไปมันจะยังรู้สึกเท่าเดิม get ไหม เพราะว่า เพราะว่า damage ในหนึ่ง hit มันคือแค่เท่านี้ ดี พี เอส มันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ไม่ได้หมายความว่า damage ต่อฮิตคุณมันจะเพิ่มขึ้นตาม คุณจะยังต่อยไปด้วยน้ำหนักเท่าเดิม get ไหม แต่ว่าคุณจะต่อยถี่ขึ้น คุณจะ skill ถี่ขึ้น มันจะเป็นประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้น cast speed เป็นปัจจัยสำคัญ คุณสามารถหา cast speed ได้ในแหวนสองข้างนะครับ ในโล่ แล้วก็ในอาวุธนะครับ เอ๊ะเมื่อกี้ผมได้พูดถึงแหล่งที่มาของพวก gem กับเปอร์เซ็นต์ damage ยัง คือในพวก level skill นะครับ มันจะมาได้จากอาวุธ มาได้จากโล่นะครับ แล้วก็ถ้าคุณเล่นสาย mana ล้วนนะครับ คุณก็แปลว่าคุณไม่ได้ใส่สร้อยนี้แหละ คุณก็จะไปหาบวกสามเลเวลได้จากในสร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น level projectile หรือว่าจะเป็น level all spell นะครับ ส่วนปัจจัยถัดมาก็คือ mana mana นะครับ คุณอะมีในชุดเยอะแล้ว จริงๆอะคุณควรเน้น mana ในชุดให้ได้มากที่สุด เพราะว่าในอาวุธนะครับ คุณสังเกตว่าผมจะเลือกซื้ออันที่บวก ยี่สิบแปด to mana มา คือจริงๆอ่ะ ผมต้องอธิบายก่อนว่านิสัยในการซื้อของของผมอ่ะ ผมจะไม่ยอมเอา ดี วาย ของผมนะครับ หรือว่า Exalt เนี่ยไปซื้อของที่ไม่เก่งเด็ดขาด แต่ด้วยด้วย mana ที่มันได้มาจาก Energy Shield ได้มาจากได้มาจาก mana ได้มาจาก Increase ใน Passive นะครับ ตอนนี้ mana ผมอยู่ที่ ห้าพัน เพราะงั้น mana นะครับ ในอาวุธไม่มีไม่เป็นไรนะครับ แล้วผมจัดให้มันเป็นปัจจัยที่น้อยที่สุดเพราะว่า ตัวคูณที่ได้จาก mana นะครับ คุณแค่ใส่ของแค่เนี้ย มันก็เพิ่มให้เยอะมากแล้ว ตัวคูณที่ได้คือ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันเยอะมากๆแล้วครับ ต่อให้คุณไปเพิ่มมันอีกสักหนึ่ง breakpoint สมมติผมทำ mana จาก ห้าพัน ห้าพัน กลายเป็น ห้าพันหนึ่งร้อย มันก็จะเพิ่มให้ไม่เยอะขนาดนั้นครับ มันอาจจะเพิ่มให้แหละ แต่ว่ามันเพิ่มให้ไม่เยอะอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้น mana เป็นปัจจัยที่หลังสุดนะครับ ในการเลือกซื้อคาถานะ คือ คุณเลือกซื้อคาถานะครับ คุณให้ความสำคัญที่ level skill กับเปอร์เซ็นต์ damage นะครับ แล้วก็ตามด้วย cast speed ที่เหลือช่างมันเลยครับ คุณได้ mana แถมมาคุณโชคดี คุณได้เปอร์เซ็นต์ damage as extra lightning คุณโชคดีครับ ซึ่งอันนั้นผมขอบอกก่อนว่ามันดีกว่า mana จริงๆแล้วในคาถาที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องไม่มี mana นะครับ มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ damage สองแถว แล้วก็ extra damage as lightning นะครับ แล้วก็เพิ่ม level skill และ cast speed นะครับ อันนี้คือคาถาที่ดีที่สุดนะครับ คาถาในอุดมคตินั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของโล่ ถามว่าทำไมถึงไม่ใช้เป็นโล่ Mahu ซอโทนะครับ สาเหตุก็คือโล่ Mahu ซอโทนะครับ จะเอนไปทางถึกมากกว่า คือมันจะให้ mana คุณเยอะ mana คุณยิ่งเยอะ มันก็จะยิ่งถึก แล้วมันก็จะยิ่งแรง แต่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ คุณมี mana เยอะอยู่แล้วใน Archmage เพราะฉะนั้น ในช่องที่มันคูณจากตรงเนี้ย มันเยอะเกินไปครับ ถึงไปเพิ่มมันก็เพิ่มแค่นิดเดียว ผมถึงได้บอกว่า Mahu Swordsoul ครับ มันถึก มันจะเอนไปทางถึก แล้วก็ไม่ได้แรง แต่ว่าพอใส่เป็นโฟกัสนะครับ มันจะไปเพิ่ม damage ให้กับอ่าสูตรคำนวณอะคือมันจะไปเพิ่มให้ในช่องอื่นๆบ้าง มันจะทำให้คำนวณกันหลาย ๆ ช่องแล้วเนี่ย มันจะแรงขึ้นนะครับ ซึ่งบวกสองเลเวลแรงขึ้นเยอะมาก บวก cast speed สามสิบ แรงขึ้นเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มี spell damage เอ้ย มีเปอร์เซ็นต์ damage ในนี้อีก เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันแรงแรงแล้วก็แรงนะครับ โฟกัสคือมีแต่แรง ผมเคยซื้อ ผมเคยซื้อเป็น Mahu Swordsoul มาใส่แล้วนะครับ เป็น สาม ช่องนะครับ ใส่ mana หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปอร์นะครับ ซึ่งตรงนั้นอ่ะมันโคตรเยอะ นะครับ แล้วผมก็ซื้อมาใส่ราคาประมาณ ยี่สิบ ดี วาย ผมบอกเลย ถึก ถึกเลย แต่ไม่แรง แล้วพอผมไปใส่โล่โฟกัสนะครับ ผลปรากฏว่าโฟกัสแรงกว่าเยอะนะครับ ก็ ตอนนั้นอ่ะ ผมใส่โล่ Mahu Swordsoul นะครับ ผมได้ damage สี่หมื่นสี่ ผมจำได้ ผม ผมจำได้แม่นเลย ใส่ Mahu แล้วได้ สี่หมื่นสี่ แล้วพอมาใส่โฟกัสปุ๊บ กลายเป็น หกหมื่นแปดพัน เกือบ เจ็ดหมื่น ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาระหว่างโฟกัสกับ Mahu Swordsoul นะครับ ให้คุณเลือกระหว่างสองโล่นี้ คุณอยากได้ถึกคุณไปทาง Mahu นะครับ คุณอยากได้แรงคุณมาทางนี้ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าใส่โฟกัสดีที่สุดไหม build ที่ใส่โล่ Mahu แรงก็มีนะครับ แต่ว่า setup เขาจะเป็นคนละแบบ ใน setup ของผมอะผมต้องบอกก่อนว่า ผมเล่นเป็นสายสมดุล เพราะฉะนั้นผมจะไม่ถึกเกินไปและไม่แรงจนเกินไป มันจะแรงปานกลางและถึกปานกลาง แต่ว่าเราใช้เงินแก้ไขปัญหาไง ถ้าของเรายิ่งสุดมันก็จะยิ่งแรงจากแรงปานกลางกลายเป็นแรงมาก จากถึกปานกลางกลายเป็นถึกมากอะไรทำนองนี้ คือมันเอาตัวรอดได้ดีนั่นแหละ คือผมอะ จะชอบเล่นเป็นสายแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้น ผมถึงเลือกใส่เป็นโฟกัสแทนนะครับ damage มันค่อยๆเพิ่มขึ้นได้ แล้วมันยังดันได้อีก <coughs> โอเค ส่วนในปัจจัยสุดท้ายนะครับ ก็คือเพิ่มผลช็อค ถามว่าการเพิ่มผลช็อคนี้มันดียังไง ผมบอกเลยนะครับว่า คุณไปทำ damage จนเท่าจนเท่าผมเนี่ยแสนสองใช่ไหม แต่ว่าคุณไม่ทำเพิ่มผลช็อคเลย ต่อให้คุณมี damage มากกว่า สักสักสองแสนก็ไม่ได้แรงเท่าครับ เพราะว่า ช็อค ค่าดั้งเดิมของมัน อธิบายก่อนการทำงานของช็อค ช็อคนะครับ มันจะทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งพอคุณอัพอันเนี้ย Strike Twice มันจะทำให้เราอ่ะจากปกติอ่ะแปะช็อคใส่มอนได้แค่ช็อคเดียว กลายเป็นว่าจะแปะได้มากสุดสองช็อคนะครับ ก็กลายเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวกกันกลายเป็น สี่สิบ ทำให้มอนได้รับ damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือค่าดั้งเดิมที่คุณจะมี แต่ว่าผมไปเพิ่มผลช็อคนะครับ ผมไปเพิ่มผลช็อคจากในพวก Jewel นะครับ ซึ่ง คุณ คือตอนผมไลฟ์อยู่มันก็มีคนถามเยอะแหละว่า Jewel เลือกอะไร เลือกเพิ่มผลช็อคดีไหม เพิ่มผลช็อคสำคัญขนาดไหน ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่ง damage ที่สำคัญมากๆเช่นกันครับ เพราะว่า <coughs> ผมใส่ stack กันหลายเม็ด คืออ่ะเรามาเริ่มจากการนับรู Jewel ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบหรือยัง ครบแล้ว ในเจ็ด Jewel นะครับ socket Jewel ทั้งเจ็ดเม็ดของผมอะ่ะ มันมีเพิ่มผลช็อคหมดเลยทุกเม็ด ตอนนี้นะครับช็อคของผม จากทำให้มอนได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งช็อคนะครับ กลายเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งช็อค ก็พอมีสองช็อคปุ๊บมันก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ถามว่ามันเพิ่มขึ้นเยอะไหม มันเพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะว่าการคือมันไปบวกที่ปลายอ่ะคุณคุณ get ไหม การเพิ่มการที่ทำอ่าต้องอธิบายยังไงดี การทำให้มอนได้รับ damage เพิ่มขึ้นนะครับ มีผลมากกว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ในคาถาซะอีกนะ เพราะงั้น เพราะงั้นการเพิ่มผลของช็อคนะครับ มันถึงได้สำคัญมาก และใน Jewel ผมคุณถามกันบ่อยว่า มันมีอะไรบ้าง หลักๆที่ใช้มันคือ Pierce นะครับ เพราะว่าผมต้องทำ Pierce จากตรงนี้แทน ถ้าผมไม่มี Pierce ใน Jewel ผมจะเลือกเป็นอะไร ผมจะเลือกเป็น Chain จากตรงนี้นะครับ Spark สามารถใช้ตรงนี้ได้เหมือนกัน เคลียร์ไหลลื่นเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่คุณไม่สามารถหา Chain เอ้ยหา Pierce ใน Jewel ได้นะครับ เพราะงั้นใน Jewel ผมจะใช้เป็น Pierce เพิ่มผลช็อค หลักๆคือสองอย่างนี้ Pierce ผมเอาจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พอ ที่เหลือไปเป็นเพิ่มผลช็อค ส่วนพอ Pierce ไม่อยู่แล้วเอาอะไรมาใส่แทนได้นะครับ ผมเลือกใส่เป็น Movement Speed ครับ เพราะว่าผมอยากวิ่งเร็วแค่นั้นแหละ แล้วก็มันจะมีอีกเม็ดนึง ที่จะทำให้เราฟาร์ม map สบายขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Recover สองเปอร์เซ็นต์ Mana on Kill นะครับ ถามว่าตรงนี้มันช่วยอะไร คือในบิวของผมอ่ะ คุณดูคุณดูผมไล่ mana ลดไวไหม mana ลดไวมากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเดินไปตีมอนไป คุณจะได้ mana คืนมาบ้างครับ ซึ่งได้คืนมาไม่ใช่หน่วย แต่ว่าได้คืนมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของ mana สูงสุดคุณ สองเปอร์เซ็นต์ของ mana สูงสุดคุณมันมันคือเท่าไหร่ มันคือ ห้าพันอ่ะของผมสมมติของผมแล้วกัน ห้าพันคูณศูนย์อ่ะคูณสองเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เท่ากับหนึ่งร้อยผมฆ่ามอนหนึ่งตัวผมได้ mana กลับมาหนึ่งร้อยหน่วย แล้ว skill มันใช้ mana แค่สามร้อยหน่วย เท่ากับว่า Spark ฆ่ามอนสามตัว จะได้ mana คืนมาต่อกับอากับคืนมาเท่ากับการไล่หนึ่งครั้งนะครับ เพราะงั้น Jewel ตรงนี้สำคัญคุณควรมีนะครับ Recover สองเปอร์เซ็นต์ mana on kill คนถามเข้ามาบ่อย ส่วนเวลาตีบอสใช้อะไร คุณมักจะถามเข้ามาเช่นกันว่า ตีบอสใช้อะไรล่ะ แล้วตีบอสล่ะ เพราะว่าดูดิ แล้วผมจะเอา mana ที่ไหน มันต้องรีขึ้นอย่างนี้ มันรีไม่ขึ้น คำตอบคือขวด Melting Maelstrom นะครับ ซึ่งตอนนี้ อ้าว ผมไม่ได้เปิด ขออภัย เปิดโปรแกรมเช็คราคาแป๊บ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ สามสิบสอง ดี วาย นะครับ ตอนแรกผมซื้อมา สี่สิบสี่ มันแพงมาก สามสิบสอง ดี วาย ซื้อมาคุ้มไหม คุณจะไม่ค่อยรู้สึกคุ้มตอนคุณเอาไปฟาร์ม map แต่พอคุณไปฆ่าบอสปุ๊บ คุณจะทึก คุณจะต้องคิดถึง mana ขวดนี้แน่ๆครับ ขวด mana ขวดนี้ เพราะว่ามันดีมาก สรรพคุณมันทำอะไรได้นะครับ สรรพคุณหลักๆที่เราใช้นะครับ อธิบายสั้นๆเลยคือ คุณกดขวด mana ทีเดียว mana คุณเต็มหลอด ไม่เชื่อดู mana ผมไล่จนหมดแบบนี้ กดขวด mana ปุ๊บ เต็มหลอดแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของขวด mana ในคลิปนี้ผมคิดว่าผมไม่น่าพูดอะไรเยอะ เอ้ย ผมไม่น่ามีอะไรต้องพูดเยอะแล้วนะครับ เพราะงั้นขอให้คุณโชคดีนะครับ เอาคลิปนี้ไปฟัง แล้วคุณจะอัพ Build ให้ได้แรงขึ้นอย่างแน่นอนครับ เพราะงั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกด follow ด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตามดูไลฟ์ผมด้วยก็แล้วกัน ผมก็มีฟาร์มให้ดูบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับ ขอบคุณมาก ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ